สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำแกงส้ม ง่ายๆสไตล์แม่บ้านต่างแดนนะคะ เป็นแกงส้มกะหล่ำดอกค่ะ แล้วก็จะใส่ผักเคลไปด้วยนิดนึงค่ะ กะหล่ำดอกนี่หัวใหญ่มากเลยจ้า ก็จะใส่แค่ครึ่งเดียวนะคะ ใส่กุ้งใส่หอยแมลงภู่นะคะ แล้วก็ปลาดอลลี่ไปด้วยค่ะ ถ้าเราไม่มีพริกแกงส้มก็ใช้พริกแกงแดงแบบนี้เลยจ้า ยายใช้สองช้อนโต๊ะนะคะ กระชายนิดหน่อยค่ะ แล้วก็กะปิหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำมะขามเปียกจ้า คั้นเองใหม่ๆเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีแค่นี้เองจ้า กระชายนี่ยายจะหั่นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นำไปปั่นกับสองอย่างนี้ค่ะ จะไม่ตำเอาเนาะ สะดวกมากๆเลยจ้า ก็เป็นกระชายแช่แข็งนะคะ ของสดๆเราก็หากินได้ไม่บ่อยเนาะ ปั่นเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องหาซื้อเครื่องแกงส้มให้วุ่นวายเลยจ้า ใส่น้ำไปด้วยตอนปั่นนิดหน่อยค่ะ ส่วนกุ้งนี่ยายก็จะใส่ทั้งหัวนะคะ บางตัวก็จะมีไส้ค่ะ บางตัวก็ไม่มีเนาะ ส่วนหัวก็จะเอาแค่นี้เองจ้า ตรงนี้ก็จะดึงออก เหลือแค่นี้ค่ะ ก็เอาเลยนะ หอยเราก็จะดึงตรงไหนที่มีขนออกนะคะ ตรงนี้เนาะ วันนี้ขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะคะ ทำแบบรีบๆค่ะ ทำกินเองคนเดียวไม่เป็นไรเนาะ เราล้างมือสะอาดละ ส่วนปลาดอลลี่ก็จะหั่นเป็นชิ้นๆเลยค่ะ ชิ้นประมาณนี้เลย ยายไม่ได้ใส่เนื้อปลากับกุ้งลงไปปั่นรวมกับเครื่องแกงนะคะ อยากกินเป็นชิ้นๆมากกว่าค่ะ กะหล่ำหัวใหญ่มาก ครึ่งเดียวพอค่ะ หั่นชิ้นพอคำแค่นี้ก็พอค่ะ ไม่ต้องใหญ่มากเนาะ เครื่องปรุงพร้อมค่ะ ตอนหั่นตอนเตรียมก็จะใช้เวลานิดนึงเนาะ ตอนทำก็คุเลคุเลแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ เรามาแกงกันเลยจ้า ใส่เครื่องแกงลงในหม้อไปเลยจ้า ยายจะใช้หม้อใหญ่นิดนึงนะคะ น้ำก็ตามต้องการเลยค่ะ ส่วนยายจะไม่ชอบน้ำโจ๊กเท่าไหร่ก็จะใส่ประมาณนี้ไปก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยดูอีกที ถ้าข้นเกินไปก็ค่อยเติมทีหลังเนาะ พอน้ำแกงเดือดก็ใส่หอยใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ใส่หัวกุ้งลงไปพร้อมกันเลยจ้า ส่วนตัวกุ้งยายจะใส่ทีหลังนะคะ เขาใช้เวลาไม่นานเนาะ พอปลาใกล้จะสุกแล้วยายก็จะใส่ผักลงไปเลยนะคะ ใส่ผักใส่กุ้งลงไปเลยจ้า ช่วงนี้ก็จะเติมน้ำอีกนิดนึงค่ะ ปรุงรสเลยจ้า ก็จะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ยายจะใส่ไปทีละน้อยนะคะ เพราะว่าไม่ชอบเปรี้ยวจนเกินไปเนาะ ผงนัวนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เกลือจ้า ยายไม่ชอบปรุงรสด้วยน้ำปลาเท่าไหร่นะคะ เอาเกลือดีกว่า ชิมรสเลยจ้า ใส่น้ำมะขามเปียกอีกหน่อยค่ะ ใส่เกลืออีกนิด แค่นี้ก็แซ่บแล้วจ้า ไม่ต้องเติมอะไรแล้วค่ะ แซ่บมากเลย น้ำก็กำลังดีค่ะ ไม่เยอะจนเกินไป แล้วก็ไม่ข้นจนเกินไปเนาะ แกงส้มกะหล่ำดอกผักเคลของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ร้อนๆค่ะ แซ่บๆเลยจ้า ใส่กุ้งใส่หอยแมลงภู่แล้วก็ปลาดอลลี่นะคะ มามาค่ะเพื่อนๆแซ่บๆด้วยกันจ้า ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ